สวัสดีค่ะ เรื่องของเราในวันนี้ชื่อว่าศิลาและทราย ข้อคิดของเราก็คือฉันมีความสุขเมื่อได้ตั้งชีวิตของฉันไว้บนพระเยซู ข้อพระคัมภีร์ของเราอยู่ในสดุดีบทที่ สิบแปด ข้อสอง บอกว่าพระเยโฮวาห์เป็นศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยให้พ้นของข้าพระองค์ เด็กๆเคยสร้างปราสาททรายที่บนชายหาดไหม แม้ว่าจะสร้างให้มันสูงและแน่นเพียงไหนก็ตาม เมื่อคลื่นทะเลซัดมารอบๆปราสาททราย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นยังไง เมื่อนานมาแล้วพระเยซูทรงเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ วันหนึ่งพระเยซูทรงนั่งอยู่ที่เนินเขา พูดคุยกับผู้คนนับพันซึ่งนั่งอยู่บนหญ้าด้านหน้าของพระองค์ พระเยซูทรงรู้จักพายุและน้ำท่วมเป็นอย่างดี เช่นเดียวกับผู้คนที่นั่งอยู่ล้อมรอบพระองค์ พวกเขาหลายคนอาศัยอยู่ใกล้กับทะเลกาลิลีมาตลอดชีวิต ตอนที่พวกเขาเป็นเด็ก พวกเขาอาจจะเคยเล่นที่ชายทะเลด้วย พระเยซูทรงรักประชาชนมาก พระองค์อยากให้พวกเขาเข้าใจในพระเจ้า พระองค์อยากให้พวกเขาเข้าใจว่าจะมีความสุขได้อย่างไร บางทีเรื่องเกี่ยวกับการสร้างตรงชายทะเล อาจจะช่วยให้พวกเขาเข้าใจได้ และพระเยซูจึงทรงเล่าเรื่องนี้ ครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งสร้างบ้านหลังหนึ่ง เขาเลือกพื้นที่บนเนินหินสร้างบ้าน เพื่อน้ำจะไม่ท่วมถึงบ้านของเขา บ้านของเขาจะปลอดภัยและมีรากฐานที่แข็งแรง ชายคนนั้นทำงานหนักในการขนแบกวัสดุไปบนเนินหิน หลังจากสร้างบ้านเสร็จ มีฝนตกลงมาลมพัดแรง คลื่นก่อตัวใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้น พร้อมกับซัดเข้าสู่ฝั่ง มันทำให้เกิดน้ำท่วมซึ่งน่ากังวลมาก แต่บ้านยังคงปลอดภัย ชายคนนั้นได้สร้างบ้านไว้บนที่ซึ่งแข็งแรงมีรากฐานมั่นคงบนหินอันแข็งแกร่ง นั่นเป็นอะไรที่เข้าใจได้จริงไหม ประชาชนก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน พวกเขาอาจจะพยักหน้าเห็นด้วย และพระเยซูก็บอกพวกเขาว่า ถ้าพวกท่านฟังพระเจ้าและมีชีวิตอยู่เพื่อเรา ท่านก็กำลังสร้างบ้านของท่านบนหินอันแข็งแรง และประชาชนอาจจะพยักหน้าเห็นด้วยอีก เพราะการสร้างบ้านบนหินอันแข็งแรงทำให้เห็นภาพชัดเจน และพระเยซูก็ตรัสต่อเรื่องของพระองค์ยังไม่จบ ชายอีกคนหนึ่ง สร้างบ้านของเขาเช่นกัน ชายคนนี้เลือกสร้างบ้านของเขาบนทรายที่ริมน้ำ เขาอาจจะสร้างบ้านที่แข็งแรงเช่นกัน และคงจะทำงานหนักในการสร้างบ้านนี้ด้วย หลังจากบ้านสร้างเสร็จ ฝนตกกระหน่ำลงมา ลมพัดแรงขึ้นแรงขึ้น คลื่นก่อตัวสูงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนซัดท่วมขึ้นมาบนฝั่ง ไม่ช้าน้ำก็ท่วม คลื่นซัดเข้าหาบ้านครั้งแล้วครั้งเล่า มันได้พัดเอาทรายที่อยู่ใต้บ้านออกไป และในที่สุดบ้านก็พังลงในพริบตาเดียวเพราะไม่มีรากฐานที่มั่นคงและลึกพอที่จะรองรับผนังบ้านไว้ได้ ช่างโง่เขลาอะไรเช่นนี้ ประชาชนอาจจะคิด เขาน่าจะรู้ดีกว่านี้นะ และเขาก็ควรจะมีเช่นนั้น แต่ฟังที่พระเยซูกล่าวกันต่อไปก่อน เมื่อผู้ที่ได้ยินคำของเรา แต่ไม่ประพฤติตามพวกเขาก็เหมือนชายผู้โง่เขลานั้น พวกเขาไม่สามารถจะคาดหวังความสุขและความแข็งแรง คนที่ฉลาดไม่เพียงแต่ฟังเท่านั้น แต่ต้องเต็มใจที่จะประพฤติตามสิ่งที่เราบอกด้วย ประชาชนทำตาโตด้วยความอัศจรรย์ใจขณะที่พวกเขาฟังพระเยซู การสอนของพระองค์ช่างแตกต่างจากพวกธรรมจารย์สอนบัญญัติที่พวกเขาเคยฟัง บางคนอาจจะคิดถึงสิ่งที่ดาวิดกล่าวไว้ในสดุดีบทที่ สิบแปด ข้อ สอง พระเยโฮวาห์เป็นศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยให้พ้นของข้าพระองค์ ฉันสงสัยว่าจะมีสักกี่คนที่ได้ฟังพระเยซูในวันนั้น ซึ่งเต็มใจจะสร้างชีวิตของเขาไว้บนพระเยซู มีกี่คนที่อยากจะศึกษาและดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า แล้วเด็กๆล่ะ ตัดสินใจอย่างไร
Hi everyone, it's Aunt Fernita and we're studying Lesson nine, The Rock and the Sand. The message is, I am joyful when I build my life on Jesus. This week, our memory verse is My God is my rock, in whom I take refuge. Psalm eighteen, verse two. Have you ever built a sandcastle on the beach? Even though you build it high and you pat the sand until it is firm, what happens when the foamy waves wash around it? A long time ago, Jesus told a story about that. One day, Jesus sat on the side of a hill, talking to hundreds of people seated on the grass in front of him. Jesus knew about storms and floods. So did the people seated around him. Many of them had lived near the Sea of Galilee all of their lives. When they were children, they probably played at the water's edge.
Jesus loved the people so much, he wanted them to understand about God. He wanted them to understand how to be joyful. Maybe a story about building at the water's edge would help them understand. And so Jesus told this story. Once, a man decided to build a house. He chose a high, rocky ledge on which to build it. The water wouldn't flood his house. His house would be safe and the foundation strong. The man worked hard carrying the building materials all the way up onto the rock. After the house was finished, the rains came down, the wind blew and blew, the streams grew bigger and bigger, overflowing their banks. Now there was flooding to worry about, but the house was safe. The man had built it on a strong, firm foundation of solid rock. That makes sense, doesn't it? The people thought so. They all nodded and said, Amen. And Jesus told them, if you listen to God and live for me, you are building your house on the rock. And all the people nodded and said, Amen. Again, because building on rock made sense. Then Jesus continued. His story was not done. Another man built himself a house. The man chose to build his house on the sand at the water's edge. He probably built a strong house too, and he probably worked very hard at it. After the house was finished, the rains came and pounded it. The wind blew and blew. The streams rose higher and higher and overflowed their banks. Soon they flooded the house. The waves beat and beat against the house, washing away the sand underneath it. And the house fell in with a mighty crash because there was no deep, firm foundation supporting the walls. What a foolish man, the people may have thought. He should have known better. And so he should have. But listen to what Jesus said next. When people listen to my words and do not do anything about them, they are as foolish as that man. They cannot expect to be joyful. The wise person not only listens, but is willing to do what I say. The people opened their eyes in amazement as they listened to Jesus. His teaching was very different from the teachers of the law they usually heard. Some of the people may have even remembered what David said in Psalm eighteen, verse two. My God is my rock, in whom I take refuge. I wonder how many people who heard Jesus that day were willing to build their lives on Jesus. How many wanted to study and live by God's word? How about you?
This podcast is read by Franita Buddy for Gracelink dot net. Created and produced by Falvo Fowler. Post-produced by Faith Toe at Studio El Piso. The theme music is by Clayton Kinney. For more information, please visit gracelink dot net.
I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus, love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the love of Jesus, love of Jesus.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะมาสร้างบ้านกันนะคะ และเราจะสร้างบ้านของเราบนอะไรนะคะ ใช่แล้วบนศิลา ซึ่งก็คือพระเยซูนั่นเอง ให้พระเยซูเป็นรากฐานสำหรับชีวิตของเรานะคะเด็กๆ เอาละ เริ่มกันเลย หากระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะคะ วันนี้เราจะต้องใช้วิชาในการพับกระดาษกันค่ะ เริ่มจากนะคะ พับครึ่งในแนวนี้นะ ให้พอเป็นรอยตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะพับด้านข้างเข้ามา ตรงกลาง ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เลือกด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ คุณครูเอาฝั่งนี้นะ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ลงไปค่ะ พับมุมมันลงไป ฟึบ นี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็พับมันลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้นะคะ คราวนี้เราเอามันออกก่อน คลี่ออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างหลังคาบ้านก่อนเลยค่ะ เรา จับมุมตรงนี้นะคะ สองข้าง มุมสองข้างตรงนี้ พอจะเห็นไหมเอ่ย จับมุมสองข้างตรงนี้นะคะ เมื่อกี้อย่างนี้ใช่ไหม เราจับมุมสองข้างมันออกมา แล้วก็ พับมันลงมาอย่างนี้ค่ะ เอาอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเค เอาท่านี้ดีกว่า อ่า เมื่อกี้อันนี้มันคือพับไปอย่างนี้แล้วก็ พับลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอเราคลี่ออกมาเราก็จะมีรอยอย่างนี้เนาะ เราก็ จับมุมมันค่ะ แล้วก็กดข้างบนลง จับมุมตรงนี้สองข้างเลย แล้วก็ กดด้านบนลงนะคะ แล้วก็ ฟึบ ไปข้างๆแบบนี้ อ่า เราจะได้หลังคาบ้านแล้วนะคะ คราวนี้ส่วนที่เหลือนะ เราจะพับ พับขึ้นมาประมาณ ครึ่งหนึ่งของตรงนี้นะคะ แล้วก็ พับตรงก้นมัน อีกประมาณหนึ่งเซนค่ะ ปึ๊บ เพื่อจะเป็นฐานของบ้านนะ แล้วตรงนี้เราก็พับ ปึ๊บ เป็นมุมแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วค่ะบ้าน แล้วเดี๋ยวเราก็ติดกาว ข้างในตรงนี้นะ เจ๊แดม ได้บ้านแล้วมองออกไหม โอเค เดี๋ยวคุณครูติดกาวให้ดูก่อนนะ เราจะติดกาวเฉพาะตรงนี้กับส่วนด้านในนะคะ ตรงนี้ไม่ติดนะ เพราะว่าเราจะให้เป็นหลังคาบ้านอ้าๆเอาไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปติดกาวให้ดูค่ะ จ้าดาม ติดกาวแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ก้นแล้วก็ทำให้มัน เป็นแบบนี้แบนๆนะคะ เราจะได้ตั้งได้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเขียนข้อพระคัมภีร์แล้วก็ตกแต่งบ้านของเรากันนะคะ เย้ บ้านเสร็จแล้วค่ะ นี่ข้อพระคัมภีร์ของเราแอบซ่อนอยู่บนหลังคาของมัน บอกว่า My God is my rock in whom I take refuge in Psalms eighteen two นะคะ พระเจ้าเป็นพระศิลาของเรานะคะ ในพระองค์เนี่ย เราจึงเข้า พักแล้วก็ลี้ภัยในพระองค์นะคะ ขอให้เด็กๆอย่าลืมค่ะว่า พื้นฐานที่แข็งแรงมั่นคงในชีวิตของเราก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะสร้างบ้านของเราจะวางไว้บนที่ไหนคะ ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นศิลามั่นคงนะคะ และเมื่อชีวิตของเราไม่ว่าจะเจอความทุกข์ยากอะไรก็ตาม เราจะไม่ล้มลงง่ายๆค่ะ เพราะว่ารากฐานของเรามั่นคงอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ก็ขอพระเจ้าดูแลคุ้มครองเราและก็ให้เรานะคะ มอบทั้งชีวิตของเราไว้กับพระองค์เพียงผู้เดียวค่ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้พระเจ้าอวยพรค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย